เติมเงิน Ragnarok Mobile แบบ UID ราคาดี สะดวกดี ปลอดภัยดี ต้อง Power Gacha พิเศษกว่านั้นเติมครบ 5,000 บาท รับ standee น่ารักน่ารักจากทางร้านได้เลย หรือใครที่สนใจเติมเกมอื่นๆ ก็สามารถสแกน QR Code หรือกดที่ลิงก์ใต้ description ของคลิปนี้ได้เลยนะครับผม
สวัสดีครับผมเพื่อนๆชาวเกมเมอร์ทุกคนนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผม junqko ในเกม Ragnarok Mobile Eternal Love กันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับไม่ได้มาอัปเดตข่าวสารกิจกรรมใหม่แต่อย่างใดนะครับแต่ว่าช่วงนี้เนี่ยมีผู้เล่นใหม่เข้ามาเล่นกันเยอะเข้ามาถามผมกันเยอะนะครับผมก็วันนี้เนี่ยผมเลยเอาตัวที่ผมเล่นใหม่เนี่ยยังไม่ถึง1เดือนนะครับมาทำไกด์ให้ดูสำหรับคนที่อยากเริ่มเล่นพระแล้วก็อยากจะเก็บเลเวลได้แบบสบายๆแบบผมนั่นเองนะครับอ่ะก่อนอื่นขอแนะนำตัวละครตัวนี้ก่อนนะครับตัวนี้ก็จะเป็น junqko จูเนียร์นะครับที่สร้างจาก challenge ของ Official นะครับซึ่งเติมเงินไปเพียงแค่500 บาทเท่านั้นนะครับผมนี่เช็คเครดิตผมได้นะครับนี่ก็คือ500 บาทที่ผมเติมไปเนี่ยผมเติม VIP ไปนะครับแล้วก็นอกเหนือจากนั้นยังไม่ได้เติมเลยนะครับอ่ะ แล้วก็ให้ดูสมุดก่อนนะครับว่าที่ผมใช้อยู่เนี่ยเป็น ID ใหม่จริงๆ M Attack เพียงแค่111นะครับอันนี้ก็คือเล่นมา3สัปดาห์เนี่ยหา M Attack สมุดได้111 แล้วก็ได้ 1% ด้วยมี M Attack อยู่ 1% ด้วยนะครับประมาณนี้นะครับอ่ะ มาดูกันเลยนะครับสายนี้เรียกว่าสาย Shadow Wave นะครับตอนนี้ที่ผมเก็บเลเวลอยู่สบายๆเนี่ยก็คือ map Glass Hem ท่อนะครับผมก็สามารถเก็บเลเวลแบบ one hit ได้สบายๆยิงทีละ3ตัวบ้าง6ตัวบ้างถ้าเกิดไป position ดีๆเนี่ยอย่างตรงเนี้ยเดี๋ยวผมลองดูก่อนนะถ้ามันไม่มีคนเนี่ยเราก็จะยิงได้ทีละ5-6ตัวเลยทีเดียวนะครับก็บอกเลยว่าเก็บเลเวลเก็บเงินเก็บขยะได้แบบพุ่งพุ่งเลยอย่างคนเนี้ยเห็นไหม ดูอย่างคนข้างๆนี่ก็ได้ครับเขาก็ wave แบบทีละ5ตัว6ตัวแบบโดนหมดเลยนะครับแต่อันนี้ผมมา wave ให้ดูว่าเอ้ยผมก็ทำได้นะเล่น3อาทิตย์เนี่ย wave ตายได้นะอะไรประมาณนี้นะครับผมอ่ะ โอเค เนาะอ่ะเริ่มกันก่อนนะครับ skill นี้หาจากไหนนะครับผู้เล่นใหม่หลายๆคนไม่รู้นะครับคือ skill นี้เนี่ยมันจะอยู่ในตัวกระเป๋า rune นะครับ rune box ตัวนี้นะครับเมื่อกดเข้ามาปุ๊บเนี่ย นี่เลยนะครับ Light Twin เป็น rune เดียวที่ผมใส่อยู่ตอนนี้นะครับผมก็คือเมื่อเราใส่ rune นี้เข้าไปแล้วนะครับผมแล้วก็ถ้า rune ทำงานแล้วเนี่ยเราจะได้รับ skill Shadow Wave นะครับผมซึ่ง Shadow Wave เนี่ยการคำนวณ damage นะครับขึ้นอยู่กับ M Attack ของเรานะครับคูณกับเปอร์เซ็นต์ที่เพื่อนๆได้นะครับก็มันจะสุ่มนะครับ 400% ถึง 1,600% แล้วก็โจมตีออกไปเป็นธาตุมืดนั่นเองนะครับนั่นหมายความว่าพอมันเป็นธาตุมืดเนี่ยคุณจะเอาไปตีธาตุมืดด้วยกันตีธาตุ undead ตีธาตุพิษอย่างเงี้ยไม่ได้นะครับเพราะว่ามันแพ้ทางกันนะครับเราก็ต้องตีแบบพวกธาตุปกติหรือว่าธาตุ holy อะไรอย่างนี้ก็ได้อยู่ นะครับ ประมาณนี้อ่ะส่วนแถวที่2เนี่ยคือการที่เราออก Shadow Wave ไปเนี่ยมันจะมา heal ตัวเราเองด้วยนะครับ ซึ่ง heal จะแรงจะเบาเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับเปอร์เซ็นต์ที่เพื่อนๆได้รับจาก rune ตัวนี้นั่นเองนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครมีแถวที่ 3 แบบผมเนี่ย อันนี้ก็คือจริงๆผมก็ค่อนข้างดวงดีนิดนึงใน ID นี้ที่ได้แถว 3 ของ Shadow Wave มานะครับ แถวที่ 3 ของ Shadow Wave เนี่ย มันจะช่วยให้เอาค่า Healing นะครับผมมาเสริม damage ของ skill นี้นะครับ แล้วก็เสริมการรักษาของ skill นี้นะครับ นั่นหมายความว่าถ้าเกิดคุณมีของที่แบบเพิ่ม Healing เงี้ย ออฟที่มันเพิ่ม Healing เงี้ย มันก็จะทำให้ skill นี้แรงขึ้นไปอีกนั่นเองนะครับ อันนี้ก็เป็น rune ที่คุณควรจะมีนะครับอ่ะแล้วผู้เล่นใหม่หา rune ยังไงนะครับ ก็หลักๆเนี่ยก็คือการไปลงธนาทอสหรือว่าการซื้อ rune ประจำสัปดาห์นะครับ แล้วก็เอาไปผสมขึ้นเป็น rune S อะไรแบบนี้ หรือถ้าเกิดว่าใครแบบอยากได้จริงๆ และแบบลงธนาทอสซื้อแล้วก็ยังไม่ได้ ก็สามารถซื้อจาก Exchange ได้นะครับ แล้วก็เอาไปผสมขึ้นนั่นเองนะครับ แต่ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่เพราะว่ามันอาจจะหมดเยอะนะครับใน Exchange เนี่ยมันจะเปลืองนิดนึงนะครับอ่ะอันนี้ก็จะเป็น rune จำเป็นที่ต้องมีนั่นเองนะครับ เมื่อเราใส่ rune แล้วเนี่ย มันก็จะเข้ามาอยู่ในหน้า skill ตรงนี้นะครับ เราก็แค่ลากมาใส่เท่านั้นเองนะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาดูกันทีละเรื่องนะครับ เรื่อง status ก่อนนะครับ status เนี่ยตัวของผมเนี่ยจะลงที่ INT หมดเลยนะครับ ไม่ได้ลง DEX อะไรเลยนะครับ เพราะว่าจริงๆผมก็ยังไล่แล้วมีหลอดอยู่ skill นี้สามารถทำให้ไร้หลอดได้นะครับ แต่ว่าผมก็ไล่ประมาณนี้เพราะว่าไม่ได้อัพ DEX เน้นแต่ความแรง INT ไปเลยนะครับ อันนี้เพื่อนๆลอง balance ดูระหว่าง INT กับ DEX นะครับแต่ว่าให้เน้น INT เป็นหลักเพราะว่า INT เนี่ยมันคือการเพิ่ม M attack แล้วก็ความแรงของ skill ได้เยอะที่สุดแล้วนะครับผมอ่ะประมาณนี้ ส่วน item อ่ะไม่ใช่ item skill นะครับโอ้พูดผิดพูดถูกนะฮะก็สำหรับ skill เนี่ยคลาสแรกนะครับผมก็เน้นไปที่ blessing กับ increase agi นะครับตัวนี้เนี่ยเป็น buff ที่ช่วยให้ status ของเรานะครับ strength dex int นะครับแล้วก็ agi ตรงนี้นะครับผมเพิ่มขึ้นนะครับตอนการที่เรา buff AB นะครับเข้าไปเนี่ยมันก็จะทำให้เราตีแรงขึ้นนะครับผมแล้วก็ไล่ไลหลอดก็คือหลอดสั้นลงอะไรพวกนี้ช่วยได้นะครับแล้วก็อัพพวก heal นะครับผมอัพไคลี่นะครับแล้วก็คลาส2เนี่ยก็มาอัพพวกแบบว่า passive ที่มันฟื้นฟู SP ก็ได้นะครับผมช่วงแรกๆ ใครที่แบบว่ายัง mana ไม่พอก็มี Magnificat อะไรพวกนี้ช่วยได้นะครับผมส่วน High Class เนี่ยก็จะมีพวก skill passive ที่คุณควรจะอัพอยู่แล้วนะครับพวก Magic Player อะไรพวกนี้นะครับ ที่เหลือก็ไม่มีอะไรมากครับ ที่เหลือมันเป็น skill ที่แบบว่าเอาไปเล่นในโหมดอื่นซะมากกว่านะครับสำหรับ Shadow Wave ก็จะประมาณนี้ช่อง auto ก็จะใส่แค่ Blessing กับ Shadow Wave นั่นเองนะครับผมมาดูในส่วนของไอเทมกันบ้างนะครับ อันนี้ก็คือไอเทมที่ผมหามาได้ในการเล่น 3 สัปดาห์นะครับ ชิ้นแรกนะครับก็คือจะเป็น Cross Staff นะครับหรือที่หลายๆคนเขาเรียกกันว่าคาถา heal นั่นแหละนะครับตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นคาถาที่ดีที่สุดแล้วสำหรับการ Shadow Wave นะครับเพราะว่าตัวนี้มันจะเพิ่มเรื่องของ Int เรื่องของ SP Regen แล้วก็ที่สำคัญครับทุกๆ1บวกเนี่ยจะได้ Healing Bonus 4% นั่นเองนะครับก็อันนี้บวก10ก็40นะฮะ ประมาณนี้แล้วก็จะมี combo กับ Holy Robe อะไรพวกนี้ด้วยนะครับก็สามารถดูได้นะครับอันนี้ผมก็อัพมาขั้นสุดแล้วนะแต่ขั้นสุดเนี่ยจริงๆผมจะได้แค่ SP Regen 15% เพราะว่าอีกอันนึงเนี่ยคือเราต้องบวก13ก่อนเราถึงจะได้ M Attack กับ Healing Bonus เพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับตัวนี้ของผมยังแค่บวก10อยู่นะครับส่วนการ์ดเนี่ยถ้าเกิดใครอยากจะฟาร์ม map นี้นะครับผมก็แนะนำเป็นพวกการ์ดฟอร่าหรือว่าการ์ดพวก ไข่ปีโกปีโกก็ได้นะครับอย่างอันเนี้ยผมตีสติงตายละนะครับโดยที่ไม่ต้องใส่การ์ดเนี่ยผมก็เน้นไปใส่ฟอร่าเพื่อตีเผ่า fish ที่เป็นพวกอโนเลียนนะครับผมก็จะช่วยได้นะครับอ่ะเสริมความรู้สำหรับมือใหม่สักนิดนึงนะครับใครที่เล่นสายเวทนะครับผมการ์ดที่จะทำความเสียหายเพิ่มเติมได้เนี่ยจะเป็นแค่การ์ดเผ่าเท่านั้นนะครับผมการ์ดขนาดกับการ์ดธาตุเนี่ยไม่มีผลต่อสายเวทนะครับเพราะฉะนั้นการ์ดขนาดกับธาตุเนี่ยเอาไว้เล่นกับกายภาพนั่นเองนะครับสายเวทจะเล่นแค่การ์ดเผ่าเท่านั้นนะครับอ่ะโอเคมาดูฝั่งซ้ายบ้างนะครับชิ้นแรกนะครับส่วน Off Hand นะครับก็คือ Sanctify Book นะครับก็เป็นสมุดเจาะเกราะเวท30นั่นเองนะครับตัวนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับมันได้เจาะเกราะเวทมาเลยอะนะตัวไหนที่เราดูข้อมูล monster แล้วเนี่ย M Def เยอะอะไรเงี้ยตัวนี้ก็จะช่วยให้เราเจาะ M Def ตรงนั้นได้นั่นเองนะครับผม แล้วถ้าเกิดใครมีเงินเนี่ยก็สามารถอัพขั้นได้นะครับเพราะว่าอัพขั้นเนี่ยมันก็จะช่วยเพิ่มอย่างขั้น4อย่างเงี้ยทุกๆignore M Def 1% เนี่ยจะแปลงให้กลายเป็น M Attack 0.5 ด้วยอย่างตัวเนี้ยเราใส่สมุดตัวนี้ตัวเดียวเห็นไหม ignore M Def 30 ใช่ไหมพออัพไปถึงขั้น4เนี่ยเราจะได้ M Attack มา15ด้วย ประมาณนี้อะไรประมาณนี้นะครับผมก็สามารถอัพขั้นได้แต่ของผมยังไม่อัพนะฮะแล้วก็ Holy Robe ครับผมมาเน้นที่ Holy Robe กับคาถาฮิลก่อนบวก10เพราะว่า2อันนี้มันจะ combo กันได้ด้วยนะครับก็จะมีการเพิ่ม Healing เพิ่มแบบ buff ของพระอะไรต่างๆเนี่ยดีขึ้นใช้ SP น้อยลงอะไรประมาณนี้นะครับก็อัพขั้นสุดนะครับผมก็จะได้พวก DEX ได้พวก DEX พวก INT อะไรพวกนี้มันก็จะช่วยให้เราแบบว่าร่ายเร็วขึ้นแรงขึ้นนะครับเมื่อบวก10ก็ค่ารักษาบวก 5% ก็ทำให้ Shadow Wave แรงขึ้นด้วยนะครับประมาณนี้ อ่ะส่วนการ์ดเนี่ยการ์ดผมจะใส่เป็นมูหนักดาวนะครับเพราะว่ามูหนักดาวเนี่ยมันเป็นการ์ดที่ค่อนข้างทำแล้วคุ้มครับสายกายภาพก็ใส่ได้สายเวทก็ใส่ได้ก็จะได้เจาะเกราะ 15% นั่นเองนะครับก็ใส่เข้าไปนะฮะ ส่วนชิ้นต่อมานะครับ ชิ้นต่อมาเนี่ยมันเป็น cotton shirt ซึ่งมันไม่เหมาะกับสายนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าจะเอาสายนี้จริงๆเนี่ยจะเป็นพวกผ้าคลุมนัตโตะอะไรพวกนี้มันจะดีกว่า เพราะว่ามันเพิ่มเวทโดยตรงเลยนะครับ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยที่ผมเลือกใส่เพราะว่ามันมี option นะครับผมมี option enchant นะครับที่เป็น M damage 8% นะครับผมก็เลยเลือกใส่ไปก่อนนะครับ ราคาก็ประมาณ 11M นะครับประมาณนี้เนาะก็มันหาง่ายด้วยนะครับ ประเด็นคือมันเป็น option ที่ไม่ตรงกับอุปกรณ์ แต่ว่าถ้าเราเอามาเล่นแค่เนี้ย shadow wave เงี้ยก็หามาได้ง่ายๆเลย ถ้าเกิดเราไปหานัตโตะที่แบบ M damage 8เงี้ยคือคนแย่งกันเป็นร้อยเป็นพัน ซึ่งเราแบบแทบจะดึงไม่ได้อะเพราะว่าถ้าเราดวงไม่ดีจริงๆก็ดึงไม่ได้ แต่พวก cotton shirt หรือว่าพวก Windrunner Cape อะไรเงี้ยที่ออฟไม่ตรงแบบเป็น M damage เงี้ยเราก็สามารถดึงเขามาแบบ เล่นได้ง่ายๆเลย เพราะว่ามันไม่มีคนต้องการมาก เราก็เอามาเล่น Shadow Wave อะไรเงี้ยได้นะครับอ่ะส่วนรองเท้าก็เหมือนกันนะครับ รองเท้าก็ ไม่มีอะไรมากมันเป็นรองเท้าที่แบบ ฟื้นฟู SP อ่ะจริงๆรองเท้านี้มันจะกลายเป็นรองเท้าบันนี่นะครับ แต่ว่า เราไม่ได้ใช้อยู่แล้วนะเราก็เอาแค่ออฟ4พอนะครับ เป็น M damage 6%นะครับอ่ะเสื้อคลุมกับรองเท้าเนี่ยมันจะมีออฟ4เป็น M damage เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเลือกอันที่มันไม่ต้องตรงก็ได้แต่ว่าเอาให้มันมีออฟ M damage ตรงนี้มันก็จะช่วยได้นะครับ อย่างอันนี้ก็ 11M เช่นเดียวกันนะครับดูลาฮานนะครับ Eye of Dullahan เนี่ยเพื่อนๆควรจะมีนะครับ ตัวนี้เนี่ยมันก็จะ ได้ในเรื่องของ Dex แล้วก็ Int นะครับผมประมาณนี้นะฮะ แล้วก็ มีอะไรอีกเนี่ย มีอัพขั้นมันก็จะได้อัพ Int อัพ Dex อะไรพวกนี้เนาะ ก็จะช่วยได้นะครับ แล้วก็มี combo กับคาถา heal ด้วยนะครับ เห็นไหมว่าคาถา heal เนี่ยมันจะ combo กันหลายชิ้นเลยนะครับ ใส่ Eye of Dullahan คู่กับ Cross Staff เนี่ย เมื่อใส่ครบ 2 ชิ้น M Attack บวก 15%นี่เยอะมากๆนะครับ แล้วก็ Cross Staff ต้องบวก 10 ด้วยนะครับผม ถ้า Cross Staff บวก 10 เนี่ย เราจะได้ฟื้นฟู SP 10%ด้วย อันนี้ก็จะช่วยได้นะครับ ส่วนแหวนอีกวงนึงเนี่ย อันนี้ผมก็ใส่แหวนที่ได้จาก quest นะฮะ เพราะว่าไม่มีแหวนอื่นแล้ว ก็เลยต้องใส่ตัวนี้ไปนะครับ ถ้าเกิดใครมีแบบ โอลินโกฟหรืออะไรอย่างเงี้ยที่มันแบบเพิ่ม M Attack แรงๆเนี่ยก็ช่วยได้นะครับ ประมาณนี้ ส่วนฝั่งขวาเนี่ยก็ผมก็ใส่แบบตามที่ผมมีนะครับ อันนี้เนี่ยก็ได้เพิ่ม status ทั้งหมด 5 นะครับ แล้วก็ได้ M Attack 5%อันนี้ผมสุ่มกาชามาได้นะครับผม ประมาณนี้เนาะ แล้วก็ ส่วนหน้านะครับ ส่วนหน้าก็จะใส่เป็น Monocle นะครับ Monocle ก็เพิ่ม M Attack โดยตรงอยู่แล้วนะครับผม แล้วก็ทุกๆ 1 บวกเนี่ย คุณจะได้ M Attack 1%สูงสุด 15% อย่างของผมเนี่ย 3 ค้อนแดงนะครับ มันก็จะได้ 3% บวกกับ 5% ข้างบนเป็น 8% นั่นเองนะครับ แล้วก็มี Option Healing ด้วยก็จะช่วยในเรื่องของ Shadow Wave ได้นะครับผม ราคาก็ 1.8 ล้านเท่านั้นถูกมากๆนะฮะ ยุคนี้คือถูกมาก อ่ะ ส่วนปากนะครับ ก็จะใส่เป็นปากราชานะครับ ปากราชาของผมก็มี option เป็น Healing อีกแล้วนะครับ มันก็จะช่วยให้ Shadow Wave ของผมเนี่ยแรงขึ้นนะครับ แล้วก็ปากราชาข้อดีก็คือมันจะลดไล่ให้เรา 10% นั่นเองนะครับ ผมก็เลยไม่ค่อยลง deck ใช้ปากราชาแทนนะครับ และปากราชาเนี่ย มันใช้กับ สายอื่นก็ได้ไง สาย support ก็ต้องการลดไล่อะไรเงี้ย ก็สามารถที่จะโยกใช้ได้ก็ถือว่าดีมากๆนะครับ ส่วนหลังเนี่ย อันนี้ผมก็ดวงดีสุ่มมาได้นะครับ จากตู้ล่างโดยใช้ไอตั๋วสีฟ้าๆเนี่ยสุ่มมาไม่มีการเติมแมวแต่อย่างใดนะครับ ตัวนี้ก็ M Pen 5% M Attack 5% นะครับ แล้วก็เมื่อโจมตีเป้าหมายได้ เอ้ยสังหารเป้าหมายได้เนี่ย มันก็จะฟื้นฟู HP แล้วก็ SP ของตัวเอง 2% แล้วก็เพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ของตนเอง 30% นะครับ แล้วก็ option ก็จะเน้นเป็น Healing นะครับ option ผมจะเน้นเป็น Healing หมดเลย เพราะว่า มันได้ทั้งแบบเอาไป support เรื่อง Heal หรือว่ามันได้เรื่องของแบบ Shadow Wave แถว 3 แรงขึ้นอะไรประมาณนี้ ส่วนหางนะครับ หางตัวนี้ก็เพิ่ม Move Speed 5 นะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือ Dex 5 นะครับ Dex 5 นี่ก็จะช่วยในเรื่องของแบบ หลอดไล่ได้อีกนิดนิดหน่อยหน่อยนะครับผม โอเค ประมาณนี้นะครับ แล้วก็อาหารที่ผมกินเนี่ยจะเป็นอาหาร M Pen 6 จานนะครับ ตัวนี้ก็จะช่วยในเรื่องของ damage ได้นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดผมไม่กินอาหารตัวนี้เนี่ย ก็จะไม่ตายนะ บางตัวก็จะไม่ตายก็จะไม่ one hit นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับ หลักการฟาร์มของผมเนี่ยผมก็จะฟาร์มแบบนี้ทุกวันนะครับ ทุกวันไปเรื่อยๆ เพราะว่า มันก็มีโอกาสที่จะ drop การ์ด มีโอกาสที่จะ drop ขยะอะไรพวกนี้นะครับ มันก็อยู่ที่นี่มันก็ได้เงินเรื่อยๆวันละ M 2M อะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็เลยจะอยู่ที่นี่ประมาณนี้นะ ถึงแม้ว่าเวลจะเกินมาประมาณ 10-20 เวลแล้วก็ตาม แต่ว่าเรายังฟาร์มได้อยู่ เพราะว่า rate drop ของเกมนี้เนี่ย ตอนนี้ก็คือเวลห่างกันได้ 30 เลเวลเลยนะครับผม ประมาณนี้เนาะ มีอะไรอีกไหมนะครับ มีอีกอย่างหนึ่งที่เสริม damage ของเราก็คือสัตว์เลี้ยงนั่นเองนะครับ อย่างสัตว์เลี้ยงนะครับ น้องมังกรเขียวของผมเนี่ยมันก็จะ ไอ้นี่ครับ มันจะเพิ่ม healing อีก 5% นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะทำให้ Shadow Wave ของเราเนี่ยแรงขึ้นไปอีกนะครับ มังกรเขียวก็ดีมากนะครับ หรือใครเล่นเป็นสาย support เงี้ย ก็ใช้มังกรเขียวได้ เพราะว่ามันทำให้เรา heal แรงขึ้นนั่นเองนะครับ ตัวนี้ก็เป็นสัตว์เลี้ยง1ดาวที่หาได้ไม่ยากนะครับ เดี๋ยวนี้คือแบบว่า จับง่ายมากที่จับถูกมากอะไรเงี้ย ก็สามารถที่จะซื้อได้นั่นเองนะครับผม โอเค ก็น่าจะประมาณนี้นะครับผมสำหรับมือใหม่เนาะ มีอีกเรื่องนึงนะครับ เกือบลืมนะครับ ก็คือเรื่องของ rune ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เนี่ยผมเล่นมา 3 สัปดาห์นะครับ ผมก็จะมี rune ที่ใช้จริงๆเนี่ยแค่ 70 เท่านั้นเองนะครับ ที่เหลืออีก 100 กว่าเนี่ยก็คือยังไม่ได้ใช้สำหรับสาย Shadow Wave นะครับผมนี่ ก็ประมาณนี้ จริงๆก็ไม่ได้อัพอะไรมากนะครับ ก็จะเพิ่มพวก heal พวกอะไรตรงนี้ไปนะฮะ แต่ว่าพวก Holy Attack อะไรเงี้ยมันจะไม่ได้ช่วยอะไรเท่าไหร่นะครับผม ก็เน้นเป็นพวก heal พวกอะไร พวก M Attack จุดเล็กๆก็ได้นะครับ ก็สามารถช่วยได้ แต่หลักๆ Shadow Wave เนี่ย ปัญหาสำหรับผู้เล่นใหม่คือต้องหา rune เนาะ ซึ่ง rune ผมก็แนะนำไปแล้วแหละว่าไปลงธนาทอสหรือว่าไปซื้อมาผสมอะไรอย่างนี้ได้นะครับผม โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ละกันนะครับ น่าจะบอกไปทุกอย่างแล้วนะครับ ถ้าเกิดใครมีคำถามอะไรเนี่ยก็สามารถที่จะมาสอบถามได้นะครับ ก็จะมีไลฟ์นะครับ Official นะครับ อยู่ที่หน้า Fanpage ของ junqko นั่นเองนะครับ ก็สามารถที่จะมาช่วยกันร่วมรุ้นร่วมเชียร์กันได้ หรือว่าจะมาสอบถามก็ได้ครับผมว่าตัวนี้เนี่ยเล่นมาแค่ 3 สัปดาห์เนี่ยทำไม Shadow Wave ได้แล้ว หรือว่า ทำไมมีของเยอะขนาดนี้ฟาร์มเงินยังไงก็สามารถเข้ามาพูดคุยสอบถามกันได้เลยนะครับผมโอเคฮะคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆมือใหม่นะครับผมหรือว่า ผู้เล่นเก่าที่อาจจะยังไม่เคยเล่นสายนี้นะครับได้ความรู้กันไปเนาะโอเคฮะยังไงก็ถ้าเกิดชอบหรือเห็นว่าเป็นประโยชน์ก็ฝากไลค์ฝากแชร์คลิปนี้หน่อยละกันนะครับผมนะก็ผมจะพยายามทำคอนเทนต์ดีๆออกมาเรื่อยๆละกันนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก channel ของ junqko นั่นเองนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมต้องขอลาไปเพียงเท่านี้ครับยังไงก็ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ